ราศีลัคนาราศีมีนนะฮะค่อนข้างที่จะมีเรื่องของความคิดที่สับสนครับในช่วงปัจจุบันนี้นะครับมีมุมของความไม่สบายใจได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผลักดันทำให้คุณแบบกระอักกระอ่วนเนี่ยนะพอสมควรในช่วงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นทำใจร่มๆทำใจให้สบายๆนะครับนะปล่อยวางอะไรที่มันแบบไม่ได้อะนะมันก็ต้องแบบ มันก็ไม่ได้อะมันก็ต้องปล่อยวางไปมันจะโอเคนะแต่สมมุติว่าถ้าไปยึดกับมันปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดความทุกข์ในจิตใจของคุณซึ่งส่งผลที่ไม่ดีต่อการดำเนินชีวิตของคุณหลังจากนี้ไปนะครับผมนี่ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับคราวนี้ครับในมุมโหราศาสตร์นะครับถ้าเรามองอ่ะนะ จังหวะตอนนี้เนี่ยภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกว่ามรณะนะมรณะตนุนะฮะมันแปลได้หลายอย่างนะครับแปลว่าหนึ่งครับมรณะแปลว่าเจ็บป่วยนะสุขภาพร่างกายนะฮะจังหวะตอนนี้ต้องอะไรต้องระวังไว้เป็นพิเศษนะครับหรือส่วนที่สองมรณะตนุปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องช่วงนี้นะ ต้องไปงานนะงานตุ๋ยของคนอื่นปุ๊บเนี่ยนะงานศพเนี่ยนะมันเป็นแบบนี้นะในพื้นฐานดวงณขนาดนี้นะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักโหราศาสตร์ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะมีมุมที่อะไรไม่ดีด้วยนะแต่มุมดีล่ะอาจารย์มรณะนะตนุปุ๊บเนี่ยอยากที่จะเดินทางนะครับไปต่างประเทศนะจะไปเรื่องของการท่องเที่ยวก็ว่ากันไปก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีนะครับหรือนะถ้าไปเรื่องเกี่ยวกับการทำงานก็สามารถที่จะไปได้ครับผมแต่มันจะมีข้อตินิดนึงก็คือว่าถ้าใครก็ตามทีนะฮะ ที่นะ ไป ทำผิดกฎหมายเช่นไปเป็นผีน้อยอย่างเงี้ยนะอยู่เกาหลีเนี่ยนะเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เกาหลีเหนืออาจจะไม่ไปละเกาหลีใต้แบบเนี้ยนะครับก็อาจจะต้องระวังไว้นะมรณะตนุมีโอกาสนะโดนจับได้ส่งกลับประเทศอย่างนี้เป็นต้นก็ได้นะครับแต่มันจะดีสำหรับคนแบบอาจารย์อยากที่จะเป็นกรีนการ์ดนะอยากจะเป็นพลเมืองของเขาอยากที่จะไปทำงานแบบถูกกฎหมายอย่างเงี้ยดีนะแต่ถ้าคิดผิดกฎหมายปุ๊บนะจบเลยนะฮะตามนี้นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเรามองเรื่องของการงานนะครับจังหวะตอนนี้เรื่องของการงานเนี่ยมีความโดดเด่นไหมก็มีมุมของความโดดเด่นในช่วงปัจจุบันนี้ครับการงานนะฮะถ้าตัดเรื่องของสุขภาพที่จะเป็นตัวบั่นทอนเพราะฉะนั้นคุณทำงานคุณต้องมีนะความพอประมาณนะอย่าหักโหมจนเกินไปและงานก็จะออกมาดีและก็ออกออกมาโดดเด่นนะครับแล้วก็มีคุณภาพในช่วงปัจจุบันนี้แล้วก็จะสร้างนะเม็ดเงินหรือมูลค่านะครับให้กับตัวคุณในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ นะลูกคงลูกค้านะมีมุมของความคึกคักการติดต่อการเจรจาอะไรก็ตามทีมันดูแล้วจะโอเคในช่วงไหนในช่วงปัจจุบันนี้แต่อย่างที่บอกครับว่าอย่าเครียดเท่านั้นเองนะครับและอะไรที่มันไม่ใช่นะก็ตัดมันทิ้งไปซะและเริ่มต้นนะกับสิ่งใหม่ๆที่คุณคิดว่าใช่และดีเนี่ยเท่านั้นเองครับผมนะตามนี้ ส่วนเรื่องของความรัก จังหวะตอนนี้ครับ ดวง มีมุมของตัวเราเองนะภาษาหมอดูเขาเรียกมีดาวศุกร์กับดาวเสาร์อยู่ที่ลัคนาราศีมีนนะครับมันเป็นตำแหน่งอุปนิสัยนะศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูนะคุณจะมีมุมของความรักที่ห่างเหินหมายถึงความคิดของตัวคุณเองถ้าคุณมีแฟนแฟนไม่ได้แย่อะไรแต่คุณจะมีโอกาสห่างเหินเซ็งเซ็งหน่ายๆโดยที่เขาอาจจะไม่ทำอะไรก็ได้แต่คุณแบบอารมณ์แบบว่าวัยสี่สิบวัยทองวัยห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ยนะมันจะอารมณ์แบบวัยทองมาเร็วอะนะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคุณต้องระวังควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะจุกจิกจุกจิกกับแฟนคุณแฟนคุณจะรำคาญเนี่ยเท่านั้นเองนะครับส่วนใครที่เป็นโสดนะฮะ ก็มีสิทธิ์ที่จะมีคนมาชอบพอหรือถูกใจหรือถ้าคุณบอกอาจารย์ไม่จุกจิกจุกจิกแล้วอยากจะจะไปจีบใครสักคนหนึ่งอยากทำผ้าเช็ดหน้าตกปุ๊บเนี่ยมีคนมาเก็บผ้าเช็ดหน้าคุณหรือเปล่าคำตอบคือว่ามีครับในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนะครับนัดหมายอาจารย์ได้ที่ แอส ไซน์ นะครับ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ